สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาลองดูนะครับว่าในโหมดจัดอันดับสูงสุดตอนนี้มันมีอะไรที่มันน่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาลองดูเลยนะครับอันดับแรกของเราเป็นการจำลองเป็นเกมจำลองสถานการณ์นะครับเดี๋ยวผมจะลองโหลดมาดูนะครับ
นายโยเมื่อกี้ผมเห็น เกมมันนะเกมแก่
ตอนนี้
น้ำตาลนะ
เหรอ
เมื่อกี้
มันมีเกมแกะน้ำตาลด้วยนะครับแต่เราจะเอาอันดับหนึ่งก่อนนะครับ
เนี่ยนายโยเนี่ย
อ๋อ อันดับ5เลยนะครับเป็นเกมเหมือนใน AEIOU ที่เด็กๆติดกันนะ
เดี๋ยวค่อยโหลดเดี๋ยวค่อยโหลดนะโยโหลดที่หลังก่อน
แต่ตอนนี้เราจะมาดูเกมนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเกม
เกมอะไร
มันเป็นเกมอะไรไม่รู้ติดอันดับหนึ่งของแอปเลยนะครับ App Store
นายโย พอเล่นเกมนี้เสร็จเดี๋ยวไปโหลดเกม
ขนาดของไฟล์ก็ไม่ถือว่าหนักมากนะครับ36 เมกะไบต์นะครับ ตอนนี้เราก็โหลดเสร็จแล้วตอนนี้กำลังติดตั้งนะครับน้องๆเห็นกันไหมว่ามันมีคำว่ายืนยันโดย Play Protect
นายโยถ้ากดเล่นนี้ก็คือมันจะให้เล่นเลย
ตอนนี้ยังไม่เล่นครับโหลดเสร็จแล้วแล้วติดตั้งเรียบร้อยนะครับเรามากดเล่นกันดูนะครับ
เอามารอเล่น
มัน เป็นเกมแนวตั้งนะครับก็คือเราต้องตั้งโทรศัพท์ไว้น่าจะใช่นะครับ
อ๋อก็เป็นเกม A E I O U เหมือนกันแต่ว่า
เสร็จแล้ว เหรอครับ
โอ้นายโยมีตังศูนย์
ไหนเราลองกดเลยนะครับเกมแรกของเรา ลองกด play ครับ
นายโยเริ่มมาก็ตายเลย
โอ้เขาขยับกันเราขยับไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราเอาใหม่
ทำไมนายโยอ่อนจัง
อ๋ออันนี้มันจะมีโฆษณาด้วยนะครับ
เริ่มมานายโยก็ตายเลยอะ
โอ้เรากดปิดครับรอให้โฆษณาเล่นไปก่อนครับ
แล้วมีกระบะ
เดี๋ยวรอให้โฆษณาหมดก่อนนะครับเรากดข้ามได้ด้วย
นายโยโคตรอ่อน
กด
เอออ่อนมาก
เอ้ย ว่ายังไงต่อเนี่ยอ๋อกากบาทครับ เราลองเล่นใหม่นะครับอย่าใครอยากกวนผมนะครับมันมีเวลา60วินาทีนะครับ
ได้
นี่ครับผมหยุดก่อนเลยครับ เพื่อนตายเต็มเลย
โอ้โห
ตายต่อหน้าต่อตานะโย
ตายต่อหน้าต่อตาต่อคน ทำไมเพลงมันเปลี่ยนไปอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
นายโย เปลี่ยนไป
ใช่เขาอาจจะแค่จำลองไง
เร็วขึ้นจริงด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมีเพื่อนตายเต็มเลย ผมยังรอดอยู่นะครับเพื่อนๆ
มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเหลือผู้เล่น60 คน
อุ้ยผมจะไปทันไหมเหลือ29วิเอง
คนอื่นเขานำไปแล้ว
มีเพื่อนตาย2คนแน่เห็นเลยเมื่อกี้เพื่อนขยับ
ดูดิตายนอนท่าเดียวกันด้วย ตายตอน
โอ้ยลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้นมากเลยเพื่อนๆเหลือ10วิ อุ้ยเหลือ9วิผมจะไปทันไหม
9 8 7 6 5 4 3 2โอ้โห
ไป
ไม่ทันตายไปพร้อมแพ้ ตายไปพร้อมแพ้
โอ้ เพื่อนๆผมไม่รอดครับ
ไม่รอด
เหงาเลยครับ โอ้
จะผ่านได้ไหมเนี่ยอยากเล่น
เดี๋ยวลองไหม รอบนี้ผมจะต้องไปให้ได้นะครับ
คราวนี้ดูไหน เวลาหมดไวมากเลยอะ
เฮ้ยมีเพื่อนตาย4คน
ผู้หญิงทำไมตาไม่มีลูกตาดำ ลูกตา
เพื่อนตายแล้วนี่ไงเห็นผู้หญิงเดินอยู่เลยเมื่อกี้ ไปทันไหมครับเพื่อน
ผู้หญิง
ๆมีเฮ้ยนั่นไงเสื้อเขียวก็ตาย เอ้าตายอีก4นั่นไงจริงด้วย
มือสามเฮ้ยรอดไหมน่ะ เสื้อเขียวรอดแน่ นโยเสื้อเขียวรอดแน่
เป็นกากบาทอะ
โอเคเหลือไอ้อีกปี
ไปไม่ถึง
นโยมันเป็นกากบาท นโย มาดูคนอื่นกัน มาดูคนอื่นกัน อ้าว
ดูไม่ได้แล้ว
พี่ฮันเตอร์
โอ้ตายอีกแล้วอะ ไหนเราจะมาดูซิว่าวันนี้เราจะทำให้สำเร็จได้ไหมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวปิดโฆษณาก่อนนะครับ
อุ้ยยาวนานมาก เวลามันหมด
รอบนี้
เวลาหมดไวมากเลยอ่ะ
เซียนจะทำให้ได้ครับ
เราคือเตียนออฟบี้นโยอยู่หลังสุดอ่ะ
นั่นสิทำไมนโยต้องอยู่ข้างหลัง
ว่าและต้อง มา
ไปให้ได้ครับ ตายตายเต็มเลย
โอ้โหอย่างเยอะ นโย
อุ้ย
มันเป็น
โอ้ย
เมื่อกี้ผมก็ว่าแล้วว่าผู้หญิงด้านนั้นต้องตาย
อุ้ยนี่ผู้หญิงสองคนตาย
เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นต่อหน้าต่อตาเดินขยับขา อุ้ยถีบกันด้วย
เว้ยเสื้อเขียวตาย
นโยเมื่อกี้ผมถีบก่อน แพ้แน่
รอดอยู่รอดอยู่
รอดไหมรอดไหม
เสื้อแดงตาย
5 4เร็วเร็ว โอ้โหรอดสักที
นี่
กว่าจะผ่านอะนานมาก
เต้นโชว์ซะเลย
กว่าจะรอด
<laughs> โอเคไหม
เหลือ2 คน
โอ้มันมีเกมอื่นด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารีวิวเกมอื่นกันต่อนะครับ
อุ้ยนายโยต่อไปเล่นเกมแกะน้ำตาลก่อน
ฝากติดตามกันด้วยนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกของพวกเรา
ในกากบาทเอกบาทมาแล้ว และคลิปต่อไปไปดูภาคที่2
โอเคสวัสดีครับ
ไปดู